นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระไตรปิฎกเล่มที่หกสิบเอ็ดหน้าที่หนึ่งข้อที่หนึ่งพระไตรปิฎกฉบับบาลีสยามรัฐ เล่มที่สามสิบหน้าที่หนึ่งข้อที่หนึ่งว่าด้วยพระสุตตันตปิฎกผู้ทางอธิบายอยู่ในเหตุเล่มที่หก ปารายนวรรค วัตถุคาถาว่าด้วยศีรษะและธรรมอันให้ศีรษะตกไปข้อที่หนึ่งปาวลีพราหมณ์เป็นผู้เรียนจบมนต์ปรารถนาความเป็นผู้ไม่มีกังวลออกจากพระนครโกศลอันน่ารื่นรมย์ไปสู่ทักขิณาวาทะชนบทข้อที่สองพราหมณ์นั้นอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำโคทาวารีอันเป็นพรมแดนแบ่งแผนอัศราและแบ่งแผนมูลกะนองอันเลี้ยงชีวิตอยู่ด้วยการเที่ยวพิหาและผลไม้ข้อที่สามเมื่อพราหมณ์นั้นเข้าไปสู่ที่อาศัยอยู่บ้านได้เป็นหมู่ใหญ่ด้วยความเจริญอันเกิดแก่บ้านนั้นพราหมณ์นั้นได้บูชามหายันข้อที่สี่พราหมณ์นั้นบูชามหายันแล้วก็กลับเข้าไปสู่ที่อาสมเมื่อพราหมณ์นั้นกลับเข้าไปแล้วพราหมณ์อื่นก็มาข้อที่ห้าพราหมณ์อื่นมีเท้าพิการเงินงอกเงินฟันหักมีธุลีบนศีรษะเข้าไปหาปาวลีพราหมณ์แล้วขอทรัพย์ห้าร้อยข้อที่หกปาวลีพราหมณ์เห็นพราหมณ์นั้นเข้าแล้วก็เชิญให้นั่งเรียกว่าถามถึงความสุขสำราญ เรียกว่าไม่มีโรคเรียกได้กล่าวคำนี้ว่าข้อที่เจ็ดทรัพย์ของเรามีอันจะพึงให้เราสละหมดแล้วดูก่อนพราหมณ์ท่านจงเชื่อเราเถิดทรัพย์ห้าร้อยของเราไม่มีข้อที่แปดถ้าเมื่อเราขอท่านยังไม่ให้ในวันที่เจ็ดศีรษะของท่านจงแตกเป็นเฉียงๆข้อที่เก้าพราหมณ์นั้นเป็นคนโกหกอุแยงแสดงเหตุให้วัวปาวลีพราหมณ์ได้ฟังของพราหมณ์ได้ฟังคำของพราหมณ์นั้นแล้วก็เป็นทุกข์ข้อที่สิบมีลูกศรเมื่อความสุขเอี่ยมแผงแล้วไม่บริโภคอาหารก็สู้ผอมให้แก่เท่านั้นใจของภาวลีพราหมณ์ผู้มีจิตเป็นอย่างนั้นย่อมไม่ยินดีในการบูชา ข้อที่สิบเอ็ดเทวดาที่สิงอยู่ที่ใกล้อาสมของพระวลีพราหมณ์ผู้ปรารถนาประโยชน์เห็นพระวลีพราหมณ์หวาดกลัวเป็นทุกข์อยู่จึงเข้าไปหาพระวลีพราหมณ์แล้วได้กล่าวว่าข้อที่สิบสองพราหมณ์ผู้มีความต้องการทรัพย์นั้นเป็นคนโกหกย่อมไม่รู้จักศีระคือความรู้จักศีระหรือธรรมอันให้ศีรษะตกไปย่อมไม่มีแก่พราหมณ์นั้นข้อที่สิบสามพระวลีพราหมณ์ดำริว่าเทวดานี้อาจรู้ได้ในบัดนี้กล่าวว่าข้าพเจ้าถามแล้วขอท่านจงบอกศีระและธรรม และธรรมอันให้ศีรษะตกไปแก่ข้าพเจ้าเถิดข้าพเจ้าอยากขอฟังธรรมของท่านข้อที่สิบสี่แม้ข้าพเจ้าก็ไม่รู้จักศีระและธรรม อันให้ศีรษะตกไปข้าพเจ้าไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นความเห็นซึ่งศีระและธรรมอันให้ศีรษะตกไปย่อมมีแก่พระชินเจ้าทั้งหลายเท่านั้นข้อที่สิบห้าพระวลีพราหมณ์กล่าวว่าว่าในบัดนี้ใครในปัตตภีมณฑลนี้ย่อมรู้จักศีระและธรรมอันให้ศีรษะตกไปลูกว่าเทวดาท่านจงบอกท่านผู้นั้นแก่ข้าพเจ้าเถิดข้อที่สิบหกเทวดากล่าวว่าพระสักยบุตรผู้เป็นวงศ์ของพระเจ้าองค์อาราชอย่าเสียออกจากเมืองมาเป็นพระมุนีเป็นพระพุทธเจ้าผู้นำสัตว์โลกเป็นผู้อาธรรมอย่าเสียธรรมให้สว่างข้อที่สิบเอ็ดโลกอ่อนพามพระสักยบุตรนั้นแลเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงถึงความแห่งธรรมทั้งปวงบรรลุกำลังแห่งอภิญญาทั้งปวงมีพระจักษุในธรรมทั้งปวงทรงถึงธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งธรรมทั้งปวงทรงน้อมพระทัยไปแห่งธรรมเป็นที่สิ้นอุปธิข้อที่สิบแปดพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระพุทธเจ้าในโลกมีพระจักษุย่อมทรงแสดงธรรมท่านจงไปทูลถามพระองค์เถิดว่าองค์อยากพยากรณ์ปัญหาเหล่านั้นแก่ท่านข้อที่สิบเก้าว่าเพระวลีพราหมณ์ได้ฟังธรรมนั้นแล้วว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วมีความเบิกบานใจมีความเศร้าโศกเบาบางและได้มีอีอันไพบูลย์ข้อที่ยี่สิบพระวลีพราหมณ์นั้นมีใจยินดีมีความเบิกบานโยมนาถามถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า กับเทวดานั้นและประกาศว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์โลกว่าตั้งอยู่ณที่ไหนคือบ้านนิคมหรือชนบทไหนเราทั้งหลายเมื่อไปนมัสการพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้สูงสุดว่าณที่ไหน ข้อที่ยี่สิบเอ็ดเทวดากล่าวว่าพระสัมมยบุตรนั้นเป็นพระทินามีพระปัญญาสามารถมีปัญญากว้างขวางเยี่ยมแผ่นดินอันมันเธอเรียนยากว่าอิอาสาวะยองรู้เยี่ยมหีข้าและทำอันให้หีขาดออกไปทรงองค์อาจวดยอดไทยทนอาทางอยู่นะพระราชมนเทียนแห่งพระเจ้าโอทนแห่งพระนครสาวัตถีนั้นข้อที่ยี่สิบสองลำดับนั้นว่าวารีพราหมณ์ได้เรียกพราหมณ์ทั้งหลายผู้เป็นที่ผู้ถึงวางแห่งมวลมาบอกว่า อยู่อ่อนว่าโยมทั้งหลายว่านี้เธอเราอยากบอกขอท่านทั้งหลายยกความคำของเราขอที่นี่เห็นรามความหวังอดเงืองเงืองแห่งว่าผู้มีพระภาคเจ้าว่าองค์ใดนั้นอยากที่จะหาได้ในโลกวันนี้ว่าผู้มีพระภาคเจ้าว่าองค์นั้นอยากเห็นองค์วันขึ้นแล้วในโลกมีพระนามปรากฏว่าพระสัมพุทธเจ้าท่านทั้งหลายยกรีบไปเมืองพาวัตถีอยู่อ่อนอยู่อ่อนยกรีบไปเมืองสาวัตถียกไปอยู่ว่าสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้สูงโยว่าสัมมาญาณข้อที่ยี่สิบมีข้าเอกธรรมพามข้อข้าพเจ้าทั้งหลายเห็นแล้วอยากรู้อยากพระพุทธเจ้าได้อย่างไรข้าพเจ้าทั้งหลายอยากรู้อยากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าองค์นั้นด้วยอุบายอย่างไรขอท่านจงบอกอุบายนั้นแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้ไม่รู้เถิดข้อที่ยี่สิบห้าว่าวันนี้พามกล่าวว่าโอ้ว่าหามุนิการาชาสามสิบสองวางานว่าแล้วได้มวลทั้งหลายท่านกล่าวไว้เยี่ยมแย่งวันนี้หมดแล้วโดยลำดับ ข้อที่ยี่สิบหกท่านผู้ใดมีมหาอุริกาลักษณะเหล่านั้นในกายตัวท่านผู้นั้นมีพระอิเวียนของเท่านั้นมีใครมีพระอิเวียนที่สามข้อที่ยี่สิบเอ็ดอือถ้าอยู่หอเรียนเมืองครอบครองแผ่นดินนี้ย่อมปกครองโดยธรรมโดยไม่ต้องใช้อาญาไม่ต้องใช้ศาสตราข้อที่ยี่สิบแปดเรียกข้าผู้นั้นออกบวชเป็นบรรพชิตอยากได้เป็นพระอรหันต์อากัมมาเราผู้ใดเจ้าในโลกมีอิเดียอย่างหลังคาอันเหมือนแล้วไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าข้อที่ยี่สิบเก้าว่าวันนี้พามบอกแล้วซึ่งชาติโอราชกาเรียกวนอย่างอื่นอีกเราห่วงหินได้สั่งว่าท่านทั้งหลายยงถามถึงอีกาเรียกทำอันให้หีขาดออกไปด้วยใจเท่านั้นข้อที่สามสิบถ้าท่านผู้นั้นอยากเป็นพระพุทธเจ้าผู้เห็นธรรมไม่มีห้างอันเมื่อท่านถามเมื่อท่านทั้งหลายถามปัญหาด้วยใจแล้วอดอย่างแย่ด้วยวาจาข้อที่สามสิบเอ็ดพามที่หกองโอเวียนหีเอออาหิอาพามเอียกาเวียนเงยาพามวนงักอาพามเวียนอาหูพามยี่สิบสองโต กังอาภามอุปาหิวะพามกันทาพามเอวังอาภามโยเทยาพามกัปอาพามโย ชาโยอันชาโยอันนีพามโอเอมันอีโยเอยาพามกัปอาพามยาโยอันนีพามโอเอมันอีอหีสามหิรามพันธาราหุพามโอทายาพามโอสาราพามโอหาราชพามโอเวียนยาวาอิงพียาพามโอแสวงหาหุ่นอายิ่งใหญ่ ในฟังวายะของภาวนีพามแล้วข้อที่สามสิบมีทั้งหมดนั้นเจ้าพ่อคนคนหนึ่งเวียนยาวงูเจ้าพางาบอกอวดแย่โลเจ้าวงเวียนผู้เจริญฌานยิงยีชัยฌานเวียนทีราชนผู้มีจิตอบรมด้วยกะด้วยวาจา เวียนอ่านงอนข้อที่สามสิบห้าพามผู้เวียนที่ทุกคนลงชายาเรียกนางเอียอาภิวาทภาวนีพามเรียกอาธรรมมาทั้งอิงแล้วมุ่งหน้าเดินไปทางอิงอุดร ข้อที่สามสิบหกอยู่จากการเวียนที่ตั้งแห่งเวียนแผนบนลางาเมืองวาหิกานีแห่งงานงำเมืองโมเฮงีเมืองโมนันทาเมืองวีฮิกาเมืองวานากาวาหายาและเมืองโอสัมพีเมืองสายีเมืองสาวักีเวียงเมืองอุดมเมืองเอกาพยาเมืองกบิลพานเมืองโอหิกาลาโอหิกาพิแวเมืองวาวาโอคานครเมืองเวสาลีเมืองมโหและปากาญาหีนีอันเวียนที่ลมวาหิยาสาขันอันงานเรื่องลมใหญ่วาหิกาพิเก้าความเหล่านั้นนี่พื้นสู่ภูเขาปากาญาหีนีเมืองเหมือนอดลาหายามเรียผางามเย็นเหมือนพ่อหาเรียผาลาบใหญ่เรียกเหมือนคนหัวหอมความร้อนแบบเผาเรียกที่ผาลมอย่างนั้นพอที่เฮียทีอ่อนในสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าอภิสุน้องหอมน้อมแล้วลงแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายว่าถึงว่าราชนีวันเนือที่หากาอยู่ในว่าขอที่หีเวนขอที่หีหีเวนอาหิอาภามได้เห็นว่าเงาผู้ชายยาวผู้เบียเพียงอย่างว่าดวงอาทิตย์มีนักยามีฉายออกไว้เรียกเหมือนดวงยำเยี่ยมดวงในวันเพ็ญ ข้อที่สี่สิบสองลำดับนั้นอาหิอาภังยิ่งโยเยี่ยที่หวนหัวข้างหนึ่งเลื่อนลงใหญ่ว่าไงเห็นอานุพันยันชงาวันนี้มูลแก่พังอายของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทูลถามปัญหาด้วยใหญ่ข้อที่สี่สิบสามอาหิอาวาโนท่านยอดยองไห้ยองหัวคอหอมเวลานากายองหัวความสำเร็จแก่หัวทั้งหลายความกอดฝานวมเท่าไรข้อที่สี่สิบสี่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าพราหมณ์นั้นมีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีชื่อพาวดีห่อชื่อภาวดีโดยห่อราชการสามอย่างมีเหตุว่าของพราหมณ์นั้นข้อที่ พราหมณ์นั้นเป็นผู้ถึงวังแห่งในเพศข้อที่สี่สิบห้าว่าวารีพราหมณ์เรื่องความสำเร็จแก่ชาวของนนลงหน่วยมาโยห้าร้อยแก่มหาบุรุษราชกาและคัมภีร์เยกิหากาความสังคัมภีร์เยมันโยกาและคัมภีร์เยโยกาข้อที่สี่สิบข้อที่สี่สิบหกอาเยพระองค์โอทรงโชว่าโยนชมอุณาเฮียหึงการหาว่าพระองค์ลงวางอาของห่วงหวังแห่งราชกาทั้งหลายของพระวลีพามความหลงไหลอยากให้มีอยากหาพระองค์ทั้งหลายเลยว่าที่สี่สิบเอ็ดความงำย่อมหมดมีงาได้ด้วยนิ้มมีอุณาโลมอยู่ในว่าอยู่ในระหว่างหิวและมีอวัยวะที่ก้อนอยู่ในผ้าอยู่ในว่าโยกอ่อนมาโยทำโยกรู้อย่างนี้โอหิหิหิแหวโดยทางวงด้วยในฟังไทยไทยซึ่งเป็นผู้ถามได้ฟังปัญหาทั้งหลายที่พระผู้มีพระภาคเจ้าลงเยียแล้วด้วยเออความทรงวันงานว่าทรงวันยานีว่ายมอัญชลีย่อมพิมพ์อย่างอย่างว่าข้อที่สี่สิบเก้าไผ่หนอเป็นเทวดาเป็นพระพรหมหรือเป็นพระอินทร์อุทุธรรมโมยีเมื่อเขาถามปัญหาด้วยใจอย่าเอียปัญหางั้นเราให้ได้ข้อที่ห้านี้ อาหิอาวาโนกล่าวว่าว่าวานีพามย่อมทำถึงหีข้าและทำอาทำให้หีข้าตกไปอาแย่ว่าผู้มีพระภาคเจ้าผู้แสวงหาขอพระองค์ยงว่าพยางวนของำยองอาอยากเสียเงินความสงสัยของข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเงินขอที่ห้าที่มีพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าท่านยงรู้เถิดว่าอวิชชาเป็นกีชาวิชาบอกว่าเมื่อชาคาอย่างอีกาวาหีแห่งทาเรียวิริยาเป็นธรรมเรื่องอย่างหียาให้ตกไปข้อที่ห้าหิบหลงลำดับนั้นอาหิกาวาโนผู้อันความสงวางานเวียนมาอวดหนุนแล้วอาคำพึงอย่างเงียอย่างเวียงว่าอาเงียงแล้วรวมเอียนน้องแทบว่าอยู่คนละบ้านพูดว่า ข้อที่ห้าสิบสามอาแก่พระองค์ผู้มีนาโนผู้มีปัญญาโนว่าปฏิภาณว่าด้วยพวกนี้มีจิตเบิกบานโยวานานขอกราบไหว้บังคมว่าอยู่หนลามาของพระองค์ข้อที่ห้าสิบสี่ว่าผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าว่าปฏิภาณว่าด้วยพวกนี้ยงโยเมโยโยวาวาโยและเมทันโอหอโยมีความโยมีชีวิตอยู่ยืนนาน ข้อที่ห้าสิบห้าเราให้โอกาสแก่พระปฏิภาณแก่ท่านและแก่พระทั้งหมดการสอนห้ององไหนการวงการทั้งหลายย่อมปรารถนาปัญหาอย่างไรอย่างเรื่องไว้ใหญ่ๆก็ยงลงน้ำก็ยงลงถามเราเธอก็ท่านก็ที่ห้าสิบหกเมื่อปาถามมาเราพวกนั้นยาวลงปาทานองค์อาจแล้วอาทิตย์อาวานโยยังปาโถมือเรียกคนถามปาโถปัญหากับว่าผู้มีพระภาคเจ้าในวันนี้สักยังโยว่าโถหาคา